สวัสดีค่ะ การ์ตูน ฐนิตา ภักดิ์แจ่มใส นายกสโมสรโรตารีกรุงเทพนวมินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จินตนาการสรรสร้างงานโรตารี หรือ Imagine Rotary ค่ะ กิจกรรมที่ซาบซึ้งมากที่สุดนะคะ ก็คงเป็นกิจกรรมสู่บ้านเกิด มอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทุกภาคทั่วไทยทั้งหมด สิบสอง แห่งค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าสโมสรโรตารีกรุงเทพนวมินทร์เป็นสโมสรที่มีสมาชิกมากที่สุดในภาค สามสามห้าศูนย์ และในประเทศไทย เรามีสมาชิกถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่าน และส่วนใหญ่ก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยให้สมาชิกเนี่ยได้ลองกลับไปสำรวจบ้านเกิดดูว่ายังขาดแคลนเครื่องมือแพทย์อะไรบ้าง แห่งที่ประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นที่โรงพยาบาลปากชมจังหวัดเลย ซึ่งมีโรทาเรียนวัฒนานันทุรดีเป็นเจ้าของโครงการ บ้านเกิดของพี่นันนะคะอยู่ที่นั่น แล้ววันที่มอบโครงการเนี่ยพี่นันได้พูดถึงความรู้สึก แล้วก็ได้หลั่งน้ำตาออกมา เพราะว่ารู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้กลับไปช่วยบ้านเกิด จึงคิดว่าทำให้นายกก็หลั่งน้ำตาตามไปด้วยนะคะ เลยคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่เมื่อเรามีเพียงพอแล้วเราก็ได้กลับไปช่วยบ้านเกิดของตนเอง แล้วก็นอกจากที่ ปากชมจังหวัดเลยแล้วนะคะ เรายังไปมอบหลายเครื่องมือเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้สารละลายในหลอดเลือดดำ หรือว่าเครื่องไฮโฟลว์ให้ออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจในเด็กแรกเกิดสำหรับฉุกเฉินนะคะ ยูนิตทันตกรรมต่างๆ ให้กับโรงพยาบาลพะโต๊ะจังหวัดชุมพร โรงพยาบาลมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โรงพยาบาลสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลโชคชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา โรงพยาบาลบ้านคาจังหวัดราชบุรี แล้วก็ที่โรงพยาบาลลาดยาวและโรงพยาบาลชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์จะเป็นโครงการ Global Grant นะคะ ซึ่งร่วมมือกับสโมสรโรตารี่ในประเทศญี่ปุ่น ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าการภาคมิสุทากะอิดะนำสโมสร International Partner มาร่วมทำโครงการกับเรานะคะ แล้วก็ร่วมกับสโมสรทั้ง ห้า สโมสรในจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ร่วมกับสโมสรโรตารี่สยามเอราวัณและธนบุรีอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังไปมอบที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลหนองแคสาขาสอง สุดท้ายนะคะ ไปมอบยูนิตทันตกรรมที่โรงพยาบาลช้างกลาง มอบเตียงคนไข้ให้กับโรงพยาบาลนาบอนนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของท่านอดีตผู้ว่าการภาคสุรชาติชื่นโชคสันต์ซึ่งท่านก็บอกว่า เป็นโรทาเรียนมานานหลายสิบปี แต่ยังไม่เคยไปช่วยบ้านเกิดเลย อันนี้ก็เป็นโครงการแรกเช่นกันค่ะ ยังมีอีกสองโรงพยาบาลนะคะที่ กรุงเทพนวมินทร์ทำร่วมกับต่างสโมสร นั่นก็คือไปมอบ เครื่องผ่าตัดแบบดิจิทัลให้กับโรงพยาบาลปทุมธานี ซึ่งร่วมมือกับสโมสรโรตารี่บางเขน เป็นโครงการ Global Grant นะคะ และอีกโปรเจกต์หนึ่งไปมอบให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นการมอบ Mobile X-ray นะคะ เป็นโครงการ Global Grant ที่ร่วมมือกับสโมสรโรตารี่หนองแขมค่ะ จริงๆก็ไม่ได้กักอะไรนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทางสโมสรโรตารีกรุงเทพนวมินทร์ได้รางวัล สอง ปีซ้อนในเรื่องของบริการชุมชนสโมสรดีเด่น ด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ คือปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำโครงการเล็กๆเองนะคะ เป็น เอ่อ คิว อาร์ Code เอ่อ ที่สวนสามวาพนานุรักษ์ ซึ่งเป็นสวนที่รักษาพันธุ์กล้วยหายากอยู่ทั้งหมด แล้วเราก็แค่ทำป้าย คิว อาร์ Code ให้คนที่มาชมสามารถสแกน และสามารถดูข้อมูลใน iCloud ได้เลยว่า เอ่อ กล้วยพันธุ์นี้ชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการเล็กมากแต่กลับได้รางวัล จึงอยากจะบอกว่าโครงการเล็กเงินไม่เยอะแต่สามารถมี Impact เยอะได้ค่ะ และในปีที่ผ่านมาของดิฉันเองนะคะ ก็เป็นโครงการชุมชนสะอาดบ้านน่ามองทั้งหมด สิบ ชุมชนนำร่องนะคะ โดยมีโรเทเรียน เอ่อ ชำนาญรัตนพันธ์ ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายคลองสามวา ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ เพราะท่านบอกว่าเคยทำโครงการนี้มานานมากแล้วแต่ไม่ยั่งยืนนะคะ ก็อยากจะทำให้เกิดความยั่งยืนและเกิดได้จริงนะคะ ก็เลยเปิด เอ่อ โครงการนี้ขึ้นมาโดยเปิดเวทีขับเคลื่อน สิบ ชุมชน ให้ เอ่อ คนในชุมชนมีเวทีในการพูดถึงปัญหาและวิธีทางการแก้ไขร่วมมือกันทำ แล้วเราก็มอบ เอ่อ ถังขยะ สี่ ใบในการคัดแยกขยะนะคะ แล้วก็ถังขยะใบเล็ก แล้วก็เชิญเขตคลองสามวามาร่วมด้วย ให้มาฝึกสอนการคัดแยกขยะ แล้วนำขยะรีไซเคิลไปขายต่อไป จึงได้รับรางวัลนี้กลับมานะคะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ อ๋อ ถ้าพูดถึงโครงการที่จับต้องไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพค่ะ คือทางสโมสรกรุงเทพนวมินทร์นะคะ ได้ไปทำการ survey ที่ศูนย์ค้าส่งเอกชัยบางบอน แล้วก็ได้พบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะคะ เราก็คิดว่าเออเราอยากไปทำกิจกรรมโดยไม่เลือกชาติหรือศาสนานะคะ ก็ได้ไปทำมอบ เอ่อ ผ้ากันเปื้อน ร่ม แล้วก็ทำกิจกรรมมอบความสุขค่ะ ให้ที่ศูนย์ค้าส่งที่นั่นนะคะ แล้วนอกจาก เอ่อ ศูนย์ค้าส่งนั้นแล้ว เราก็ยังมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับชมรมผู้ไกล่เกลี่ย เอ่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ร่วมกับสโมสรต่างๆในภาค สามสามห้าศูนย์ ที่ศูนย์สันติภาพจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อ๋อ คำถามนี้ดราม่าที่สุด คิดว่าน่าจะเป็น อ่า เคสที่เราไปช่วยคุณแม่กับคุณลูกนะคะ ที่ลูกเขาเนี่ยมีอาการชักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทำให้คุณแม่เขา เอ่อ ไม่สามารถไปทำงานได้ แล้วก็ต้องอยู่ดูแลลูกตลอดเวลา ซึ่งเคสนี้เนี่ยทางสโมสรได้ช่วยต่อเนื่องมา สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ ก็นำของอุปโภคบริโภคเงินปัจจัยไปช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้นะคะ ไปถึงคุณแม่ก็ร้องไห้โฮเลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเคสที่ดราม่ามากที่สุด ด้านการศึกษานะคะ เราก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระจำนวน ยี่สิบ ทุน ร่วมกับภาค สามสามห้าศูนย์ นะคะ มูลค่าก็ สองแสน บาท แล้วก็ยังไปมอบให้กับโรงเรียนศรีพฤทธานะคะ วันนั้นก็ได้นำชุด เอ ที เค ไปมอบให้โรงเรียนด้วยค่ะ มอบทุนการศึกษาที่ศรีพฤทธาแล้วยังมอบให้กับโรงเรียนอื่นๆอีกนะคะ แล้วเราก็มีการทำโครงการซ่อมและทาสี โรงเรียนคอตันคลอง ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอยุธยา ร่วมกับนายกรุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ก็ต้องขอขอบคุณผู้ว่าการภาควิสุทธกะอิดะนะคะ ที่ได้นำเอ่อเงินบริจาคมาจากญี่ปุ่น เพราะโรงเรียนนี้เนี่ย ตึกทานอาหารเกือบจะถล่มแล้วนะคะ เราก็ไปซ่อม โรงอาหารให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมทาสีใหม่ให้นะคะ ส่วนเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชนนะคะ เราก็มีบริการสอนอาชีพทำวาฟเฟิลให้ที่ชุมชนพัฒนาคลองสแกซอยพัฒนาการ ยี่สิบ ร่วมกับสโมสรโรตารี่กรุงเทพพัฒนาการ แล้วก็มีการไปแจกเสื้อผ้าและน้ำสมุนไพรค่ะ ที่โรงเรียนวัดช่องลม ร่วมกับสโมสรโรตารี่ยานาวา วันนั้นก็มีการแจกข้าวสารและของต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ และสุดท้ายก็ยังไปร่วมโรตารี่ One Day กับสโมสรโรตารี่สระปทุมค่ะ มอบ snack หนังปลากรอบที่โรงเรียนมักกะสันพิทยา และน้องๆก็ยังเอาขนมนี้นะคะ ไปเป็นสื่อในการเรียน soft skill ทำคลิปโฆษณาอีกด้วยค่ะ กิจกรรมที่เกินเบอร์ที่สุดก็ต้องยกให้เยาวชนที่เราอุปถัมภ์ดูแลอยู่ กิจกรรมแรกนะคะ เป็นการสอนให้ความรู้แล้วก็มอบสิ่งของให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชุมชนเอื้ออารี อยู่ตรงละแวกอ่อนนุชนะคะ ร่วมกับสโมสรอินเทอร์แอคโรงเรียนศรีพฤทธา ที่บอกว่าเกินเบอร์เพราะว่าน้องๆ Interactor เนี่ยเขาติดต่อกับผู้นำชุมชนนำผู้นำชุมชนมาส่งมอบด้วย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ คือน้องๆไม่ได้ทำแค่ในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าส่งผลไปถึงนอกโรงเรียนด้วย อีกโรงเรียนหนึ่งที่เราดูแลอยู่นะคะ ก็คือ Interact โรงเรียนสิริรัตนาธรทำโครงการพี่สอนน้องรู้นะคะ ที่บ้านคามิเลียน ก็เป็นบ้านเด็กพิการนะคะ ก็นำข้าวสารอุปกรณ์ขนมของใช้ไปมอบให้น้องๆ แล้วก็ไปทำกิจกรรมเล่นเกมต่างๆ ให้น้องๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังทำโปรเจกต์ Empowering Girls นะคะ ก็คือ Light for Life นะคะทำให้เส้นทางที่เดินทางมาโรงเรียนเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราไป survey พร้อมกันนะคะว่าเส้นทางที่มาโรงเรียนเนี่ยต้องผ่านข้ามคลอง แล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยว แล้วก็มีแก๊งมั่วสุมอยู่ละแวกนั้นนะคะ เราก็เลยน้องๆก็คุยกับชุมชนว่าจะเอาไฟโซลาร์เซลล์ไปติดให้พร้อมกล้องวงจรปิดนะคะ ก็ได้ส่งมอบโครงการกันเรียบร้อยนะคะ ในวันที่สถาปนานายกอินเทอร์แอคคนใหม่ค่ะ ก็ถือว่าเกินเบอร์จริงๆค่ะ อ๋อ กิจกรรมที่ไปทำไกลที่สุดก็จะต้องนั่งเครื่องบินข้ามทะเลไปทำกันค่ะ ที่ประเทศไต้หวันนะคะ ร่วมกับคู่มิตรของเราก็คือสโมสรโรตารี่สู้หลินฟังเหวียนทำรถพยาบาลเคลื่อนที่ให้กับชาวเขาที่อยู่ห่างไกลในยี่หลานกับฟูชานค่ะ ซึ่งโครงการมูลค่าประมาณ เก้าหมื่น กว่า ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็เราได้ไป เอ่อร่วมพิธีครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของสโมสรโรตารี่สู้หลินฟังหยวน แล้วก็ทำพิธีส่งมอบที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกปลื้มใจมากๆที่ได้ไปทำกิจกรรมไกลๆแบบนั้นค่ะ อ๋อ กิจกรรมที่ทำกับคนดังที่สุดก็ต้องเป็นท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ในโครงการ Save Road Save Life นะคะ กทมปลอดเหตุทั่วประเทศปลอดภัย ร่วมใจใส่หมวกกันน็อก ที่ทำที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ร่วมกับโรตารี่ทั่วประเทศไทย ร่วมกับกทมและรัฐสภาด้วยนะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก วันนั้นนายกเองก็นำรายการช่องห้านะคะ ไปถ่ายทำเพื่อเป็นจุดเล็กๆที่จะให้ประชาชนร่วมมือกันใส่หมวกกันน็อก ในวันนั้นก็มีการ เอ่อ นั่งวินมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกรอบเมืองนะคะ เป็นการรณรงค์ร่วมใจกันใส่หมวกกันน็อกค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการและสมาชิกสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ทุกท่านนะคะ พร้อมด้วยท่านผู้ว่าการแพทย์และเพื่อนๆร่วมรุ่น รุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ทุกท่านค่ะ ทรงอย่างแบด แซดก่อนอำลา มิตรภาพทั่วหน้า โรตารี่ไทย ทรงอย่างแบด แซดอำลากัน ยังพบทุกวัน เพื่อนกันตลอดไป แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย